คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เป็นคณะที่เปิดสอนมาเก่าแก่อายุไม่ต่ำกว่า 50 ปี เปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในปีการศึกษานี้เรามีหลักสูตรใหม่ที่จะมานำเสนอ อย่างเช่น ชีววิทยาทางด้านการแพทย์นะสาธารณสุข เทคนิคการแพทย์ วิทยาการสุขภาพและความงาม หลักสูตรทางด้านแอนิเมชันวิทยาการคอมพิวเตอร์ และวิทยาการข้อมูล คณะวิทยาศาสตร์ของเรามุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้มีความสามารถ มีความรู้รอบตัว สามารถเอาตัวรอดได้ในยุคศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้เราก็ยังสนับสนุนส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีโอกาสไปเรียน ไปศึกษาดูงาน ไปฝึกอบรมในต่างประเทศ ซึ่งทางคณะวิทยาศาสตร์ของเรามีทุนสนับสนุนให้ ถ้าสนใจก็เชิญชวนนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางคณะวิทยาศาสตร์ หรือทางเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็ได้ ขอบคุณครับ
เทคนิคการแพทย์เป็นวิชาชีพที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านการตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยโรคทางด้านห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะช่วยให้การรักษาของแพทย์ได้แม่นยำยิ่งขึ้น อาชีพเทคนิคการแพทย์ยังสามารถประกอบอาชีพได้อีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการด้านวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ การค้าขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ และนอกจากนี้ยังมีนักเทคนิคการแพทย์อีกจำนวนมากประสบความสำเร็จเป็นอาจารย์หลายหลายคน
สาขาวิชาเทคโนโลยีสุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เราแบ่งมิติการจัดการเรียนการสอนออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่1เนี่ยก็จะเป็นการจัดการข้อมูลด้านสุขภาพครับ กลุ่มที่ 2 จะเป็นการใช้อุปกรณ์ การดูแลสุขภาพนะครับตามหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลเองหรือภาคเอกชนเองนะครับ แล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยเน้นให้นักศึกษาเนี่ยสร้างนวัตกรรมการดูแลสุขภาพโดยการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย
วิชาการแพทย์แผนไทยนะคะ หลักสูตรที่นี่นะคะ ก็จะแบ่งการเรียนออกเป็น 4 ปี โดยแบ่งออกเป็นชั้นพรีคลินิกก่อน ก็คือในชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 เราก็จะเน้นเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ สุขภาพนะคะ พื้นฐานวิทยาศาสตร์ทั่ว ๆ ไป ส่วนชั้นคลินิกก็จะเป็นในระดับชั้นปีที่ 3 แล้วก็ชั้นปีที่ 4 เรามีทั้งอุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอน ผู้สอนก็จะมีประสบการณ์ตรง โดยฝึกเน้นฝึกปฏิบัติด้วยทักษะ แล้วก็เน้นการใช้ประสบการณ์จริง ๆ
สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ครอบคลุมทางด้านการจัดการสุขภาพทั้ง 4 มิติ ได้แก่การส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมป้องกันโรค การรักษาโรคและการฟื้นฟูสุขภาพ การจัดการเรียนการสอนเรามุ่งจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และก็จัดการเรียนการสอนผ่านห้องปฏิบัติการ การฝึกปฏิบัติงานในชุมชน นักศึกษาที่จบไปสามารถประกอบอาชีพทั้งนักวิชาการทางด้านสาธารณสุขทางภาครัฐและภาคเอกชน
ชีววิทยาการแพทย์นะครับ ก็เป็นหลักสูตรที่ผสมผสานศาสตร์ด้านชีววิทยา และก็ศาสตร์ด้านการแพทย์เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อตอบรับความต้องการในปัจจุบัน และแนวโน้มความต้องการในอนาคตนะครับ อาชีพที่ประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษานะครับ ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ ด้านชีววิทยาการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่เตรียมสิ่งส่งตรวจ รวมไปถึงนักวิจัยด้านชีววิทยาการแพทย์
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะปฏิบัติในการทดสอบวิเคราะห์เพื่อสนับสนุนการวินิจฉัยทางการแพทย์ สามารถปฏิบัติงานในด้านนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้ช่วยวิจัยด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ นักพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ สาขาวิชามีเครื่องมือที่ทันสมัยประกอบไปด้วย ชุดกล้องดิจิตอล classroom ห้องปฏิบัติการและวิจัยระดับชีวโมเลกุล และชุดเครื่องมือในการศึกษา และพัฒนาวัสดุทางการแพทย์
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสมุนไพรและกัญชาศาสตร์ มุ่งเน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการปลูก การสกัด การวิเคราะห์สารสำคัญ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นการพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ถึงปลายน้ำ อาชีพที่รองรับได้แก่ นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรและกัญชา ผู้ประกอบการเกี่ยวกับการแพทย์ อาหาร อาหารเสริม และความงามที่เกี่ยวกับสมุนไพรและกัญชา ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพร
สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้รับการรับรองหลักสูตรจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในระยะปีแรกนะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของพื้นฐานวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ชั้นปีที่ 2 จะเรียนในเรื่องของพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และสำหรับในปีที่ 3 และ 4 จะเรียนในกลุ่มวิชาสุขภาพความปลอดภัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ
สาขาวิชาวิทยาการธุรกิจสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นบัณฑิตสามารถบูรณาการศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ สุขภาพ ความงาม และธุรกิจ บัณฑิตที่จบการศึกษาสามารถประกอบอาชีพ บุคลากรและผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจสุขภาพและความงาม เช่น คลินิกความงาม สปา และเครื่องสำอาง
สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อให้เติบโตไปเป็นโปรแกรมเมอร์หรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ นักศึกษาได้ฝึกทักษะในการเขียนโปรแกรมนั้นก็จะเป็นภาษา C ภาษา PHP ภาษา Java และยังมีภาษาอื่น ๆ ที่จะให้ฝึกอบรมในช่วงชั้นต่าง ๆ เพื่อให้ทันตามยุคสมัย แล้วก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของการฝึกงาน โดยมีการเซ็น MOU กับบริษัทชั้นนำต่างๆ ก็จะมีสถานที่ฝึกงานเพื่อให้นักศึกษาได้ไปทดลองการฝึกงาน และเพื่อที่จะได้ไปทำงานได้อย่างเต็มตัว
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับ เน้นการฝึกปฏิบัติจริง อุปกรณ์จริงนะครับ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีทักษะความรู้ในการนำไปประยุกต์ใช้ หรือว่านำไปประกอบอาชีพในอนาคต ในการเรียนของเราเนี่ยเราได้เลือกใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งทางด้านควบคุมอุปกรณ์ ระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ หรือว่า IoT ทั้งในภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม
สาขาแอนิเมชันเกมและดิจิทัลมีเดียมีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านการสร้างสรรค์งานแอนิเมชัน2 มิติและ 3 มิติ การออกแบบและพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ รวมถึงการออกแบบและผลิตงานด้วยสื่อดิจิทัลมีเดียต่างๆ เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษามีความสามารถรองรับกับความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในปัจจุบันและอนาคตสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจทางด้านงานแอนิเมชันการสร้างสรรค์เกมคอมพิวเตอร์ หรือการจัดทำสื่อดิจิทัลต่างๆ นั้น เรายินดีพร้อมต้อนรับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา
เทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล หลักสูตรที่มากกว่าแค่เรื่องไอที มีอะไรดีที่นี่ไปดูค่ะ พร้อมทั้งกิจกรรมทั้งในและนอกสถานที่สำหรับการพัฒนาศักยภาพในทุกด้าน การันตีคุณภาพหลักสูตรด้วยรุ่นพี่ที่ได้งานทำตั้งแต่ช่วงฝึกงาน
หลักสูตรนี้เนี่ยสาขาวิชาการจัดการข้อมูลยุคดิจิทัลนะครับ เน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการข้อมูล รวมถึงสามารถนำไปใช้ได้จริง หลังจากบัณฑิตที่จบการศึกษาเนี่ยเราสามารถไปประกอบอาชีพได้ทั้งนักจัดการข้อมูล นักสถิติ นักนโยบายและแผน
เทคโนโลยีการอาหารนะคะ เป็นหลักสูตรที่มีการศึกษาในการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมพื้นฐาน เพื่อใช้ในการแปรรูปวัตถุดิบทางการเกษตร ให้เป็นอาหารสำเร็จรูป หรืออาหารกึ่งสำเร็จรูป อาชีพที่สามารถประกอบได้เป็นผู้ปฏิบัติงานนะคะ หัวหน้างานในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิต ฝ่ายควบคุมคุณภาพ ฝ่ายประกันคุณภาพ รวมไปถึงการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
สาขาเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ สาขาเทคโนโลยีการเกษตรของเราเรียนทั้งด้านพืช ด้านสัตว์ ด้านประมงค่ะ การจัดการเรียนการสอนของเรา เรามีการจัดการเรียนการสอน อย่างเช่น การทำการเกษตรในเมือง การจัดการฟาร์มค่ะ แล้วก็การทำการเกษตรทางด้านการประมง นอกจากนี้เราก็เสริมทางด้านเกษตรดิจิทัลเข้ามานะคะ นักศึกษาของเราสามารถไปประกอบอาชีพทั้งหน่วยงานทางราชการ กรมวิชาการเกษตร กรมประมง หรือกรมปศุสัตว์ก็ได้นะคะ
ขอแนะนำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาหลักการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หลักสูตรเนี่ยจบไปแล้วทำอะไรบ้าง นักศึกษาสามารถไปประกอบวิชาชีพได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ส่วนสำคัญของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำด้านอากาศ ด้านการจัดการขยะ ซึ่งพร้อมต้อนรับนักศึกษาที่จบด้านสายทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็สามารถมาสมัครเรียนได้นะคะ
สำหรับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเคมีนะคะ ก็สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ นักวิชาการ เจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ พนักงานขายเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์และสารเคมี นอกจากนั้นก็ยังสามารถประกอบอาชีพอิสระที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเคมีภัณฑ์ได้ด้วยค่ะ
หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาชีววิทยา มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านศาสตร์การสอนชีววิทยา ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์นักศึกษา เชี่ยวชาญปฏิบัติ เคร่งครัดคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน อาชีพหลังจบการศึกษาก็จะเป็นครูทั้งภาครัฐและเอกชน และเป็นนักวิชาการศึกษาค่ะ ห้องปฏิบัติการนะคะ ก็มีอุปกรณ์ที่มีเครื่องมือครบครันค่ะ
สาขาวิชาคณิตศาสตร์คบหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์ มุ่งเน้นผลิตครูที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ตามสมรรถนะวิชาชีพ เพื่อให้มีความชำนาญทางด้านคณิตศาสตร์และศาสตร์การสอน บูรณาการความรู้อย่างเป็นระบบ มีความเป็นนวัตกร ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และเทคโนโลยี มีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู อาชีพหลังจบการศึกษา นักศึกษาสามารถไปประกอบอาชีพเป็นครูระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันอาชีวศึกษา รวมถึงการศึกษานอกระบบ นักวิชาการการศึกษา นักวิจัย หรือผู้ช่วยวิจัยทางการศึกษา
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะครับ อาชีพที่หลังสำเร็จการศึกษานะครับที่จะสามารถประกอบอาชีพได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของคุณครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ตลอดจนอาชีพอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องทางคอมพิวเตอร์นะครับอาทิเช่นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือกราฟิกคอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นนะครับ เราก็จะมุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาให้มีความสามารถในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ การทำคอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นนะครับ อีกทั้งในส่วนของวิทยาการคำนวณนะครับที่จำเป็นพัฒนาให้นักศึกษามีความสามารถในการสอนรายวิชาพวกนี้นะครับ